สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆก็มาแบบเขาเรียกว่าว่องไวนะครับพี่เนาะว่องไวนะครับมาไวไปไวนะครับก็คือแนวทางผมต้องขอโทษที่ลงช้าด้วยนะครับสำหรับลาวกาชาดเนาะถ้าไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปคร่าวๆนะครับลาวกาชาดเมื่อคืนนี้หลุดดาวโจนส์ VIP นั้นมาสายรูด หุ้นดาวโจนส์นั้นมาสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ16เน้นๆเนาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับท่านใดที่ตามหุ้นเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับค่ำคืนวันที่15เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลข3กับเลข9รูดไปที่ เลข9นะครับ94 95 90 34 35 39นะครับ3ตัว395ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมให้ไปที่เลข0กับเลข6รูดไปที่6นะครับ61 63 68 01 03 08 3ตัว063นะครับ ส่วน ดาวโจนส์สตาร์ไม่ใช่ดาวโจนส์สตาร์หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่เนาะ หุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้ผมให้เด่นไปที่เลข0กับเลข4นะครับพี่ๆอยากจะบอกว่าคืนนี้เลข4เด่นมากๆนะครับเนาะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆ แต่ว่าในสูตรคำนวณนี้เด่นนะครับ42 46 49 02 06 09 3ตัวนะครับ049แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ